สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่ที่ เอ่ออันนี้บ้านไหนนะครับ
หนองบัวพัฒนาครับ
หนองบัวหนองบัวพัฒนานะครับ วันนี้ก็มาหาสมาชิก สหกรณ์ชาวสวนยางตูมใหญ่ครับ วันนี้จะไปดูสวนยางนะครับของสมาชิก นะครับ อยู่ไม่ไกลใช่ไหมฮะ
ก็ประมาณกิโลหนึ่ง
หนึ่งกิโลโอเค เดี๋ยวเราจะ เดินทางด้วยยานพาหนะส่วนตัวครับเนี่ย ประจำตำแหน่งครับ
นี่ เครื่องตัดหญ้าด้วย
ซาเล้งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศข้างทางนะครับ ที่เรากำลังจะไปสวนกันนะครับ บรรยากาศก็จะเป็นข้างทางนะครับ ส่วนมากแถวนี้เศรษฐกิจจะดีนะครับ พี่น้องชาวสวนยางตูมใหญ่นะครับ ก็จะมีทั้งนาข้าวนะครับ แล้วก็ไร่อ้อย
ครับ
แล้วก็ หลักๆเลยก็จะเป็นสวนยางใช่ไหมฮะ
ก็เป็นอ้อยเป็นมัน
ครับผม
ข้าวเป็นหลัก
ครับ
ก็จะมียางบ้าง
อืม โอเค อ่ะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่สวนยางของพี่ธรรมสิทธิ์นะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งใน สมาชิกสหกรณ์ชาวสวนยางตูมใหญ่นะครับ วันนี้
ครับ
ก็เลยพามาดูสวนยางนะครับ เนี่ยครับ อันนี้กี่ไร่นะพี่ธรรมสิน
ห้าไร่สองงาน
ห้าไร่สองงานนะครับเนาะ
ครับ
โอเค เมื่อเช้าบอกว่าเมื่อกี้ตั้งแต่
ปีหนึ่ง
ตีหนึ่ง
จ้างเขา
อ๋อ อันนี้เป็นของเรา
อันนี้ของพ่อ
จะมีทั้งอ๋อของพ่อ <laughs> รับจ้างพ่อ
<laughs> พ่อยังไม่ให้
อ๋อยังไม่ให้แล้วอืมอ่ะก็ขีดไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เป็นเดี๋ยวพ่อก็ยกให้เอง <laughs> ครับผม
ครับ
ทีนี้ <coughs> ของเรานะครับ ว่าอาทิตย์ที่แล้วเมื่อวานสิใช่ไหม
ใช่เมื่อวาน
เราไป เอาไปรวบรวม
ครับ
ที่สหกรณ์ใช่ไหมฮะ
ครับ
ไอ้รอบนี้พี่ธรรมศิลป์ได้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 กี่ตันกี่กิโล
ก็เฉพาะส่วนนี้ก็ได้ สี่เข่งก็ร้อยสามสิบ ร้อยสามสิบเก้ากิโล
โอ้ร้อยสามสิบเก้ากิโล
ใช่ครับ
ราคาเท่าไหร่ตอนนี้ เมื่อวานเมื่อวาน
ยี่ ยี่สิบสามบาทห้าตังค์
ยี่สิบสามบาท
ครับ
อันนี้ ถ้าเทียบกับงวดที่แล้วคือมันจะลดมาอีกใช่ไหมฮะ
ลดลดครับ
อ๋อคือที่สหกรณ์เขาลดคือส่วนมากก็อ้างอิงตามราคาตลาด
ครับผม
ครับผมก็จะยึดตรงนี้นะครับที่เขาบอกว่า แต่ละมีดแต่ละมีดนี่มันเป็นยังไงพี่ธรรมศิลป์
มีดหนึ่งก็คือกรีด
หนึ่งมีดสองมีดสามมีดสี่มีด
กรีดครั้งหนึ่ง
อีกครั้งหนึ่ง
ใช่สองสองมีดก็กรีดสองครั้ง
อืม ครับผม
สามมีดก็สามครั้งไปเรื่อยนับเป็นมีด
การกรีดแต่ละครั้งก็คืออย่างเช่นเมื่อเช้าพี่ธรรมศิลป์มานี่คืออันดับแรกทำไง ที่ออกมาตีหนึ่งอ่ะ
ครับผม
อันดับแรกคืออ้าวลองลองทดสอบ การกรีดยางหน่อยแต่ไม่ต้องกรีดจริงก็ได้ครับ <laughs> สาธิตก็ได้หรือกรีดจริงได้
ก็กรีดกรีดจริงเลยครับเพราะว่า
โอเคอ่ะ
ต้นนี้ยังไม่ได้กรีด
อ๋อตอนนี้พอดีเลยถ้างั้น
ใช่ครับ
เหมือนเตรียมไว้ให้ยังไงไม่รู้อะหรือว่าเตรียมไว้ให้
เตรียมไว้ให้นะครับ
โอเคขอบคุณมากอ่าจะได้เห็นกันชัดๆครับมา
ครับทางนี้เลยครับ ลากกรีดก็ปักมีดลงเข้าให้ให้ถึง
ปักมีดลง
ท่อน้ำยาง
ครับ อืม
แล้วก็ดึง
ครับ เขาบอกว่าการกรีดต้องใช้ประสบการณ์จริงไหมที่ธรรมศิลป์
ครับ ก็ต้องฝึกบ้างครับ
อืมถ้าผมกรีดนี่คือมันจะเสียหายไหมเนี่ย
ก็จะกรีดยางนิดนึง
อืมแข็งเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
นะครับ อันนี้เขาเรียกว่ามีดที่เท่าไหร่ครับเนี่ย
มีดแรก
มีดแรก
ครับ เพราะว่าเพิ่งกรีด เพราะยังไม่มียาง
อืม
ถ้า ถ้ามีต่อไปมันจะมียางอยู่แล้วก็กรีดลงไปเรื่อย
ครับเพราะว่ายางก้อนถ้วยบางทีผมเห็นมันทับกันสี่ชั้นนะเขาเรียกสี่มีดใช่ไหม
มันก็จะเพิ่มไปเรื่อย ครับผม ใช่ครับ
คืออ่ะเอาง่ายๆที่ผมเข้าใจเงี้ยที่ธรรมศิลป์มาเมื่อคืนตีหนึ่งนะ
ครับ
คือกรีดมีดแรกเสร็จปุ๊บ มันน้ำน้ำยางหมดนะ
ครับ
จะกรีดอีกใช่ไหม หรือไม่กรีด
คือ คือกรีดมีดแรกปุ๊บก็รอ
รอ
รอให้ ให้หยุดไหลปุ๊บก็หยอดน้ำกรด
ครับ หยอดน้ำกรด
ก็รอวันต่อไป มากรีดอีกมีดสอง
อ๋อ
ต้องรออีกวันหนึ่ง
คำว่าการที่สี่มีดที่มันทับกันสี่ชั้นไม่ใช่ว่ากรีดครั้งเดียวสี่ครั้งใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่เป็น
คือ
สี่วันใช่ไหม
ใช่ครับ
วันละครั้งนั่น
ครับผม
ถึงจะได้ยางก้อนถ้วยหนึ่งก้อนไปขาย
ใช่ครับ
โอ้แปลว่าใช้เวลาพอสมควรนะครับ
ก็เป็นอาทิตย์
อ๋อแล้วแล้วที่บางคนอ๋อส่วนมากของเราจะขายอาทิตย์ละครั้ง
ใช่ครับ
รวบรวมเราก็มีเวลา โดยปกติแล้วการกรีดตอนตีหนึ่งหรือว่าดึกๆที่อากาศเย็นนี่คือ น้ำยางจะออกดีกว่าใช่ไหมฮะ
ครับ
ถ้าเป็นสายๆคือจะไม่ค่อยออก
ครับ
เป็นเพราะว่าอะไรครับ
เพราะว่าอากาศมันร้อนแล้ว
อืม
แล้ว ยางมันไม่ คล้ายๆ มันจะ มันจะแห้งเร็ว
แห้งเร็ว
ใช่ครับ ถ้าอากาศ
ก็เลย
ดึกๆมันจะอากาศเย็นหน่อย ยางมันจะไหลเรื่อย
เย็นกรีดตอนเย็น
ๆ ครับ
อากาศเย็นนะครับไม่ใช่ตอนเย็น
ก็ ช่วงประมาณเที่ยงคืน
ครับผม
จนถึงประมาณหกโมงเช้าเนี่ย จะออกดี
อืม อันนี้คือถ้าถ้ากรีดอย่างนี้แล้วประมาณ บอกได้ไหมว่ากี่ชั่วโมงกี่นาทีถึงจะหยุด ก็ขึ้นอยู่กับขนาดลำต้น
ก็ ยางแต่ละต้นอ่ะมัน
ครับ
มันจะมีความหนืดกับ ไอเขาเรียกน้ำ น้ำเลี้ยงอ่ะไม่
ครับ
ไม่เท่ากัน
ไม่เท่ากัน
ครับ บาง บางต้นถ้าน้ำเลี้ยงเยอะหน่อย มันก็จะไหลนาน
นานกว่า
ใช่
ถ้าต้นนี้ประมาณถึงครึ่งชั่วโมงไหมครับมันจะหยุดไหล
ประมาณ ประมาณชั่วโมงหนึ่ง
ชั่วโมงหนึ่งต้นขนาดนี้แปลว่าต้นใหญ่ๆเมื่อกี้สองชั่วโมงเลยไหม
ครับ ครับผม ก็
จะช้ากว่าเพื่อน
ใช่ประมาณนั้น
อืม กำลังหยอดน้ำกรดอยู่ป่ะ อืมเอาสาธิตเลยครับการหยอดน้ำกรด อันนี้คืออ่าโหไม่ตก <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึง
ใส่พอได้ประมาณน้ำแล้วก็ คน
ครับ
ยางมันนี่อันนี้แต่ว่ายางต้นนี้มันจะไม่ข้นเพราะว่ามัน มันน้ำมันเยอะ
อุปกรณ์ที่ถือมาวันนี้มีอะไรบ้างครับ
ก็หน่วยยางนี่แหละแต่อันนี้ก็ไม่เสียบลูกชิ้นนี่
อ๋อ
เอามันเสียบหน่วยยางแล้วก็คน
อ่ะดูอุปกรณ์กันชัดๆครับ ก็จะมี หน่วยยาง <laughs> หน่วยยางนี่คือเม็ดยางเม็ดของต้นยางใช่ไหมฮะ
เม็ดยาง นะครับ
อ่าอ่ะพี่ตันตามสินนี่ครับ
อันนี้ จะไม้ลูกชิ้น
เอาตัวนี้นะ
ครับ
แล้วก็ไม้ลูกชิ้นมาเสียบ
ครับ
จบงานเลยอุปกรณ์ แล้วก็ขวด
เป็นอุปกรณ์
น้ำอัดลมที่ไม่ใช้แล้ว
เอ่อขวดน้ำที่รับประทานแล้ว
เจาะรูแล้วก็หลอด
ครับเนี่ยหลอดหลอดอะไรลูกมาใส่
ไม่มีอะไรต้องซื้อเลยใช่ไหมเนี่ย
หลอดคัตเตอร์บัต
ซื้อไอ้ตัวนี้ซื้อเลย
ไหนตัวไหนซื้อ
ไอ้ตัวหลอด
คัตเตอร์บัต
ตัวหลอด cotton bud ซื้อครั้งเดียวยาวเลย
เออ เออยาวเลย
อันนี้มันกี่ปีแล้วนี่อุปกรณ์นี่นี่
โอ้ยมัน <laughs> นับไม่ได้
<laughs> นับไม่ได้
นอกจากหลุดหาย
อ๋อจนอ้าว
ครับ
คุ้มครับอ้าว
นอกจากมันหลุดหาย
อ่าพ่อหยอดต่อ ไม่เยอะเนาะใช้หยอดเนี่ย
ครับเพราะมันอยู่ที่ปริมาณน้ำยาง
อ่ะดูยังไงอ่ะเวลาคนใส่ปุ๊บคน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 ยังไงถึงจะพอดี
นี่ คนคนให้มันนี่ ให้มันเหนียวนี่นี่ให้มันเหนียวนี่
อย่าให้เหลวนะ
นะไม่ให้เหลวเพราะว่ามันเป็น
ไอตอนที่ยังไม่คนนี่คือมันข้นเลยใช่ไหม
มันมันใส
ใส
ครับ
อืมอ่ะเดี๋ยวผมขอไปดูอีกรอบนึง
แต่มันไม่เหนียว
ยังไม่ชัดเจนเมื่อกี้ ก่อนที่จะใส่น้ำกรดนะครับ หน้าตามเป็นไง อ่ะพ่อจิ้มเอ้ยจุ่ม <laughs> จุ่มดูสิ จุ่ม ประมาณนี้ใช่ไหม
ครับ
พอใส่น้ำกรดเข้าไป
ใส่น้ำกรดเข้าไปคอยดู
อืม ประมาณนี้ไม่เยอะนะครับ
ครับไม่เยอะ
โอ้ตอนแรกมันก็จะเป็นแบบเหนียวเหนียวข้นๆอยู่นะครับ
อืม ครับ
อันนี้พอใส่น้ำกรดเข้าไป
มันจะเป็นสีนี่
สีนี่คือเปลี่ยนด้วย
เปลี่ยนแล้วมันเปลี่ยนจากสีอ่าน
อืม
น้ำมีสน้ำใสนิดหนึ่งอันนี้มันจะ
มันจะออกด้านๆ
ออก
ออก
สีมันจะออกด้าน
ข้น อืม
แต่ก่อนจะออกด้านๆใช่ไหมฮะ
ๆไม่ตอนแรกมันจะออกใส
ครับ
อืม
ๆตอนแรกออกน้ำน้ำยางมันจะใสๆนิดนึงพอเวลาคนมันจะเริ่มคล้ายๆด้านพอด้านแล้วมันก็จะเริ่มจับตัว
อืม อืม นี่คือปฏิกิริยา
ครับ
ครับผม อ่ะ นอกนอกจากเงินทุน อุปกรณ์นะครับ ที่เราไปใช้บริการกับสหกรณ์แล้ว
ครับ
ยังมีส่วนอื่นอีกไหม
อบรมบ้างอยู่ก็
ครับ
อบรมเรื่องกรีดยางก็ก็มีการจัดให้อบรมเรื่อง
ครับ อืม
วิธีผสมปุ๋ย
ครับ
แล้วก็ แปรรูปยางก็เช่นทำถุงมือ
ครับ
ทำถุงมือยาง ก็ อบรมอาชีพเสริมก็หลายอย่างอยู่ก็มีทำแหนมทำปลาส้มอย่างเงี้ย
ครับ อืม ส่วนมาก หน่วยงานไหนที่มาร่วมกับสหกรณ์บ้างครับ
ก็จะเป็น สหกรณ์จังหวัดแล้วก็การยางนี่แหละครับ
อ๋อการยางครับ
การยางครับ
สำนักงานสหกรณ์จังหวัดบุรีรัมย์
ครับผม
แล้วก็การยางแห่งประเทศไทย
ครับแล้วก็เกษตร
เกษตร
เกษตรก็มาร่วมมาครับผม
เข้ามาด้วยครับ ปัญหาอุปสรรคที่เราเจอตอนนี้มีอะไรบ้างครับ
ส่วนมากก็เกี่ยวกับราคานี่แหละ
ราคา
ครับ
ยังไม่แน่นอน
ใช่ราคา
ขึ้นอยู่กับราคาตลาด
ครับผม
ถ้าเทียบปีนี้กับปีที่แล้วราคาเป็นไงบ้าง
ก็ ถ้าเทียบกับปีที่แล้วช่วงเนี้ยราคามันยังดีอยู่แต่ถ้าปีที่แล้วเนี่ย
ยังดีอยู่
ลงลงเยอะกว่านี้อยู่
ลงเยอะกว่านี้ใช่ไหม
ครับแต่ว่า ต่อไปอาจจะลงไม่แน่ใจ
อาจจะอาจจะลงอีก
ครับ
เพื่อที่ก็ได้พูดคุยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ การกรีดยางนะครับปัญหาอุปสรรคของชาวสวนยางแล้วก็รวมถึง บทบาทหน้าที่ของสมาชิกสหกรณ์นะครับที่ ทำธุรกิจกับสหกรณ์ได้ผลผลิตก็เอาไปรวบรวมรวบรวมเสร็จแล้วก็จะมีผล ตอบแทนกลับคืนมาในรูปตามหุ้นแล้วก็เฉลี่ยคืน
ครับ
ตอนที่เอายางก้อนถ้วยไปขายใช่ไหมฮะ
ครับผม
สิ้นปีมีกำไรก็จะคืนให้สมาชิกนะครับวันนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้ครับก็ได้ข้อมูลเยอะนะครับเกี่ยวกับการทำสวนยางนะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับผมกับท่านธรรมศิลป์ก็ขอลาเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ เสร็จแล้ว ได้ไหมให้ใครไปก่อน